มีเธอมาค่ะมาได้เลยค่ะ
เรียกก่อนแล้วก็ตัดทีเดียว อืมงั้นตัดไปก่อน
อืม อืม
มีเธอนี่ค่ะ ใส่หัวเหม่งอยู่นี่ค่ะ
ดึงดึงออกดึงออก
ฮะมีเธอ
ดูกล้องนู่นกล้องจับอยู่ ดูเขาใส่ไม่ได้เลยนะ
เสือเสร็จยัง เสือมาปะเนี่ย เร็วๆ ไอ้เต้า
น้องจะเอาอะไรออกมาไม่เอา
แบงค์เลือกเลยแบงค์เลือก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 ก่อนเลือก
ไม่เอาไม่เอา
พี่จุ๋มนี่ผมอะทำไงอะ
จ้ะ เดี๋ยวพี่จุ๋มทำผมให้บุ๋มน้องอยู่นี่ก่อน
มานี่เร็วมามานั่งตรงนี้มา
ดูเขาดึง
ได้นะ
ให้มาลื้อของหนูมา
ดื้อของมาคุณบุ๋มเอออะเอาดื้อไปเลยดื้อ
ยากเหมือนกันนะ
มา
ออกเลยนี่นี่
ไม่มาลื้อของนี้ก็ได้มา นี่เร็ว มา มา
ไปเร็วไปหาปุ่มเร็ว
ไอ้เหี้ยมีตา
นี่ผมต้องใส่ไอ้น้ำมันก่อนนะ
คนชัวร์
อ่ะ ลื้อเลย ทูค่ะ ทูเจ้าก่อน ทูสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ จุ๋มสวัสดีค่ะก่อน
จ้ะ
เอาใหม่ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ เก่งมาก อ่ะ สวัสดีค่ะอ่ะสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
โอ้โห
อ่ะ
คุณบุ๋มเครื่องหมายคุณบุ๋มอยู่ไหนคะ
ไม่ยากนะ
ตบมือ
ที่ว่าหนีบตรง
เนี่ย
ตบมือ นี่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 
ไอ้ยากไปตัว
ตบมือ มีเธอตบมือ มีเธอ ใครมีชื่อมีเธอ เดี๋ยวก่อน มีเธอ ใครชื่อมีเธอยกมือขึ้น
เป็นทางเข้าเหรอ
ยกมือขึ้นใครชื่อมีเธอยกมือขึ้น
สวมใส่
มีเธอยกมือขึ้น
มองไม่ชัด
อันนี้นี่ อันนี้
อ๋อรู้แล้วพอเป็นสองพยางค์อะแม่งเท่เว้ย
เทพได้
อืมเออเออไอ้พอมีสองพยางค์มันจะเท่ต้องทำไม บางคนกว่าจะใบ้แต่ละพยางค์ไง
เสียงเขาที่ว่าเขาเป็นคนเสียงแหบคุณบุ๋ม
ใช่ป่ะใช่แบบ
ใช่ปะ
เออเออนึกออกปะ
อืม
น้อง
สมมติกอกอไก่เงี้ยเป็นกอกอเป็นพุ่มพุ่มอ่ะกอใช่ใช่ใช่
เสียงเหมือนแม่ปะ
ขันขันนะขันขัน
เสียงแหบเหมือนแม่เขา
ไอ้เรื่องว่า และ
เฮ้ยเขามองหนู
และช่วงนี้เกมเยอะจัดมีเกมอะไรที่ส่วนใหญ่เป็นเกมเศรษฐีอะไรเงี้ย
พี่จุ๋มเขามองหนู
มองไว้เธอ
เกมพวกเกมเศรษฐีอะไรพวกเนี้ย
จะได้เก่งป้าบุ๋ม
เอา
เขามองหนูแต่งหน้า
อันนี้ไม่เอา
อันไหนแล้วอันไหนที่เอาอะ
อันนี้ไม่เอาอันนี้เดี๋ยวเลือกก่อน แต่พวกนี้ไม่เอา
แทบแทบ
พี่หน้าสั่งข้าวมาเต็มเลย ให้คุณบุ๋ม
อ๋ออ๋อ ไหนอะที่ให้ไปเมื่อกี้อันนี้
คุณบุ๋มทำไมหัวมันเป็นอย่างเงี้ย
อ้าวแล้วเมื่อวานหนูยังใช้ได้อยู่เลย อ้าวทำไมเมื่อวานหนูใช้ได้วะ
เฮ้ยแบงค์วันที่เก้ามีงาน
คุณไม่ได้ทำเมื่อวานเนี้ย
อ๋อ
คุณบุ๋มมัดผม
ไม่ต้องไม่อยู่
ไปไหนวะ
ต้องใช้หัวแปรงอะดีถ้างั้นอะ
ข้างบนมีปะ
อยู่ที่ไหน
หรือไม่ใช่
ปลั๊กบนหัวนอนหนูใช่
ใช่ไหมได้ใช่ไหม
อ้าวรู้เหรอ
ใช่เอ้า
ไม่รู้ไปกี่โมง
สวยละ
ใช้ระบาดแล้วทีเนี้ย
หึ
ไม่มี
ทั้งวันเลย
เฮ้ยไอที่หนูซื้อมาของไอ้นี่เกาหลีก็ได้ไอ้ปลั๊กที่หนูซื้อมาของหนูเองอะ
เนาะ
ได้เหมือนกัน
อะไร
เกิล
เรื่องอะไร
ได้
ถ้าหาเจอก็ได้เหมือนกัน
ไม่ชัด
อันนี้ได้
เออเออเอออ้าวมีเธอ โยกโยกหมูเด้งหมูเด้งเด้งเด้งหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งเด้งเด้ง
แล้วสิบสามสิบสามอยู่เนาะ สปริงนะ
เด้งหมูเด้ง
เออ
สิบสามเรื่อง
หมูเด้งเด้งเด้ง
จริงๆสรุปเขาเลื่อนเหรอ
สิบสามจะเป็นไอ้สิบสาม
สปริงสรุปเขาเลื่อนเขาบอกไม่เลื่อนเขาพูดว่าเลื่อนไหม
ไม่ได้พูด
เด้งหมูเด้งหมูเด้งเด้งเด้ง
รู้สึกว่าปีหน้าต่อ
เด้งหมูเด้งหมูเด้งเด้งเด้ง
ปีหน้าต่อ ได้ ได้
อืมขอให้ให้ค่ะ
ได้ นี่ไงโคกใหญ่กว่าเก่าวะ
ให้ ให้เลยให้อ่ะให้เร็วให้
กี่กล้องสามสี่โอ้
เด้งหมูเด้งหมูเด้งเด้งเด้งหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งเด้งเด้ง
มันวางซ้ายกูเลย เฮ้ย ชัด
เด้ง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 
ๆอยู่บนฟ้า โอ้โหรู้แล้วอย่างเงี้ย อยู่บนฟ้าใช่ไหมบอกแล้วมันยากเลย คนจะมันจะเป๊ะจัด
มือถือแม่แม่วะป้าไม่ให้นะ
นั่นแหละ
อ่ะเอานี้ให้อ่ะ
ไอ้เหี้ยถ้าเป็นญี่ปุ่นมันโคตรสั่นเลยอ่ะ
เล่นได้ อ่ะ แม่ก็มาแปลกๆ หนุ่ย
ครับ
ฝากหน่อยได้ไหมล่ะ
ได้
เห็นกระเป๋าสีชมพูแถวนี้สักใบปะ
ฮะ
ตรงเนี้ย
เอาอะไรพี่
พี่ฝากหยิบได้ปะ
ได้ได้
ในกองนี้แหละค้นเลย มันเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางอะ Powerpuff Girl อะมีไหม
อ๋อ Powerpuff Girl
ไม่มี มีปะ
สีชมพู Powerpuff Girl
ถ้าไม่มีต้องเอาอันข้างบนพี่จุ๋ม
ถึงนี่ไม่มีค่ะ
มีแต่เนี้ย
เอออันนี้ก็เอาถุงเครื่องแต่งหน้าหนูอยู่ไหนวะพี่จุ๋มถุง Powerpuff Girl
ไม่ห้องน้ำ
แล้วหลานติดนิสัยค้นของทำไงอะ
แต่ดีนะมีเธอไม่เอาเข้าปากเลย มันนี่เอะอะ
ไม่มีนะ
มันนี่เอะอะเข้าปากเอะอะเข้าปาก
เท้าแต่งหน้าอยู่พี่จุ๋ม
<laughs>
อืม
เอ้ยฉันดูแลเธอได้ไหม
เฮียธีรวัตร
โอ้โหแสบเลย
คือมันต้อง scope เดี๋ยวจะต้องตี scope ให้หน่อยเนาะบางอันถ้าเขาแบบ พอไปมาแปลแล้วอะ
บ้านนี้มันอยู่ที่ไหนก็หลายที่
เออเออต้องมีใบให้หน่อยอะไม่งั้นเดี๋ยวแม่งแย่
นี่ก็แน่นอน
คนมีลูกเขาจะเป็นประมาณอย่างนี้ปะบิวเป็นปะ
เป็นพี่ประมาณนี้
คือนั่งแล้วก็แต่งหน้าแล้วลูกก็เล่นของอย่างนี้ปะ
ใช่ประมาณนี้เลย แต่วันนี้จะเอาเข้าปาก
อ๋อมันช่วงวัยไงเขาก่อนหน้านี้มีเธอก็เอาเข้า
ใช่ไหม
ตายละตายละ
เนี่ยเอาเข้าอย่างเดียว
มีเธอเก่งเอาจุด จุดหนึ่งเข้าฝาปิด
ว่าไงพี่พี่ผมแต่งหน้าเห็นปะน่ะ
หรอ
มีเธอมีเธอเขียนปากอยู่นะเมื่อกี้
กรีดอายไลเนอร์
ไม่ใช่ไหม
นี่เธอ ลุงคิวเรียกลูก
อ๋อเดี๋ยวมันโดน
มีเธอ
เดี๋ยวมันโดน
ลุงคิวเรียกน้องเมื่อกี้อะ
แต่โอเคนะ
ลุงคิวสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนอ่ะสวัสดีค่ะ
แค่สภาพ
สวัสดีค่ะลุงคิว
คล้ายๆสภาพอะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลุงคิวสวัสดีค่ะใหม่ก่อนสวัสดีค่ะตบมือตบมือเอ้
คล้ายๆสภาพอะ
เก่งมากใครชื่อมีเธอยกมือขึ้น
คล้ายๆสภาพอะ
มีรันเต่าด้วยนะ
ยกมือ ยิ้มไม่เห็นฟันอีกละ ไม่เป็นอะไรมันอายฟันทำไมวะฮะ ฟันมันน่าอายใช่ไหม เขาอายฟันเขามากมาก ฮะ
ก็มีง่ายๆนะ เนอะ แบบ
ผสมผสม
ทั่วไปเออ
ลุงคิวก็มา
หรือแบ่งทีมวะแบ่ง
ไม่อยากได้ยินคำว่าลา
แต่ทีละเก็บคะแนน
ก่อน
ไม่มันได้แบบช่วยใบ้อะ
ลา
อ๋อมันไม่เหมือนกับไอ้นี่นี่หว่ามันไม่เหมือนเกมใบ้ใช่ป่ะ
ก่อน
ใช่
ถ้าเป็นเกมใบ้
ไม่แต่เป็นเกมมันมัน scope แอปเดียวก็อยู่แล้วนะ
ฮะ
พอมัน scope มาจนถึงรู้ว่ามันคือแบบ
เครื่องดนตรี
อะไรอ่ะก็ช่วยยากแล้วเพราะว่ามันตอบได้ตลอดไงมันไม่มีตอบผิดอ่ะ คนที่ตอบอ่ะ มันตอบได้เรื่อยๆจนกว่าจะหมดเวลา
อืม
ลุงพีก็มาพี่พีทเป็นอะไรเมื่อกี้ถามก็ไม่ตอบมันเป็นอะไรคือเดี๋ยวนี้มันจะหยิ่งอะไรกันหรอ ฮะ คือมันเป็นอะไรพี่พีท เปิดกล้อง ไม่เปิดหยิ่งเหมือนกัน เอ๊ะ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 น้องจิ้ม อ๋อน้องไม่จิ้มนะคะ คือเราจะมาโทษนะ ไม่เปิดค่ะ
ใช่ไงพายเสียงโอเค ต่างเล็กกว่าขอบ
อืม ตาปัทมา
มีใครทำ มีอะไรน่าสนใจ
โอ้แต่งหน้าแต่งหน้า
เอติ้งหาย
เขาแต่งหน้าพี่จุ๋ม
อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
โห
ยังไม่ถึงสิบคำเลย
ตีโค้งมาเลย อืม
อืม
อืม ร้องไห้แม่งเลยเนี่ย
โอ้โห คือ
ได้ไหมได้ดิ
ได้
ร้องไห้เลย
แบบเดียวกับที่คุณใช้แต่ว่าคนละหัวเนาะ
ใช่
แต่ไม่น่าจะใครตอบถูกอะไร ไม่รู้จักนี่รู้จักเลย
อะไรเนี่ย
ทำไมไฟไม่เข้าวะคุณบุ๋ม
โอ้โห
ซึ้ง มาซึ้ง
ขา
ว่ายาก
อืม มันเข้ามาไหน
เข้าหรือเปล่ายัง
เดี๋ยวลองอันนี้
ไม่รู้แต่ทำแบบฉันถ่าย
นี่
ไปแล้ว
จบ พังแล้ว
อืม
เรื่องใหญ่
ใช้ไม่ได้หรอ อ่ะได้แล้ว
อืม
อืม
ได้แล้ว
ได้อยู่นะ
มีมี
ใช้น้ำมันอะไรคะ
อันนี้ก็ได้ ช่ำๆหรอ ดู เขาแต่งหน้าพี่จุ๋ม
อืม
แต่เก็บไปเล่นได้ได้อีกนะเนี่ย
นี่นี่
จะแต่งหน้าเหมือนป้าบุ๋มเหรอ
ใช่ปะ มันยังเก็บไปเล่นได้อยู่
แปลกๆแล้ว
ไปต่ออ่ะ
อ่ะแต่งหน้าแต่งหน้า
ตำปง
อ่ะแต่งหน้า
เฮ้ยชี้ ไม่ต้องจาม
ตำปง มันเป็นต้นตำ
อุ้ยทำ <laughs> เอาแต่งหน้าจริงๆแฮะ ไหนมีเธอแต่งหน้ายังไงคะ
มือแปะเลย มือไม่แปะเลย เจ้าเลย
แลกกันแลกกันแลกกันแลกเอาอันอื่นเอาอันอื่น
ไม่ผิดได้
นี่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 เอาอันนี้อันนี้สวยๆกว่า
มุนอ่ะอืม
ขอ ขอนะ อ่ะแลกกัน ขอค่ะขอเอานี้ ไม่ดิน้องป้าขอเนาะอ่ะเอานี้
อันนี้ได้ ได้วะ
ได้อยู่
ลึกเหรอ
ได้อยู่
ได้อยู่
อุ้ย